ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะแล้วก็มาราศีกุมกันนะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดาวตัวตนของเจ้าชะตาคือดาวพระราหูมัวเมาลุ่มหลงพระราหูที่ไปสถิตอยู่ในเรือนสาชะในตำแหน่งเทวีโชค กุมกับดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งอุดมเกณฑ์พระพฤหัสบดีเป็นสามถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา บุญเก่ามาสู่เจ้าชะตาแล้วในเรือนของดาวพระอังคาร ที่มาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ และดาวพระอังคารก็ยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะ ทั้งบุญทั้งวิบากกรรมแต่ปางก่อนมาสู่เจ้าชะตาแล้ว แม้จะเป็นเรือนมรณะก็ได้ตำแหน่งมหาจักร อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีในเรือนของดาวพระพุธ ที่สถิตอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งเจ้าชะตาพุธสิงห์ธนูกันนี่อย่ากลัวว่าตัวสาม ดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งมหาจักรและยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีก ในเรือนของดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งลัคนาในเรือนปัตตนิความรักคู่ครองคู่หุ้นส่วน โดยมีดาวพระเสาร์กุมลัคนาในตำแหน่งเกษตราธิบดีและอุดมเกณฑ์ จะเห็นได้ว่าดาวอยู่ในตำแหน่งที่งดงามอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงมั่งคั่งในทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์การเดินทางไกลธุรกิจออนไลน์การต่างประเทศแดนไกลไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนการศึกษาการเงินการทองทรัพย์สินมรดกของเก่าของโบราณเจ้าชะตาจะมีวาสนาในการประสบความสำเร็จในเดือนกันยายนนี้ โดยมีดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุที่มีดาวพระมฤตยูสถิตอยู่และเป็นเจ้าเรือน สุภะจะมีวาสนาในเรื่องบ้านรถที่ดินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ของสวยงามแก้วแหวนเงินทองพระเครื่องด้วยอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าในบางครั้งเรื่องของการเงินอาจจะไม่กระจ่างชัดหรือมีความสูญเสียที่จะได้มาหรือเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายมรดกเงินประกันแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยิ่งใหญ่และงดงามยิ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ดาวพระอังคารมาสถิตที่ราศีกันในเรือนของดาวพระพุธนี่เองอย่าได้กลัวไปเลยว่าเสาราหนึ่งสองไซซามยิ่งแท้เอ่ยเพราะในรอบ สามสิบ ปีพระเสาร์จึงจะมากุมลัคนาในบ้านเพื่อนรักในตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดมเกณฑ์ขณะที่ดาวตัวตนของเจ้าชะตานั้นก็มีศักดิ์มีสีเป็นถึงตำแหน่งเทวีโชคที่ได้รับแสงจากดาวบุญใหญ่ ในตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ดาวชุดตรีเทพให้คุณอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นบุญในปัจจุบันหรือบุญแต่ปางก่อนได้มาสู่เจ้าชะตาแล้ว แต่เจ้าชะตาก็ต้องขยันขันแข็งเหนื่อยหน่อย เพราะได้ตำแหน่งมหาจักรแต่เป็นมหาจักรที่เป็นราชาโชคและมีความหนักแน่นมั่นคงที่กุมกับดาวพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นจะมีวาสนาในเรื่องของการเรียนการศึกษา ที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสเจอยาดีหมอดีรักษาหายค่ะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมประสบความสำเร็จ มีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ